การเจริญกรรมฐานจะมีผลได้ตรงหนึ่งต้องเป็นคนมีปัญญาก่อน ถ้าปัญญาไม่มีก่อนนี่เจริญกรรมฐานไม่ได้ คนมีปัญญาจึงมีความเข้าใจว่าศีลดี ในการเจริญกรรมฐานต้องมีศีลเป็นเครื่องรับรอง ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์สมาธิไม่เกิด ถ้าศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อไรจิตมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิดนี่เป็นพื้นฐานกัน เมื่อสมาธิเกิดแล้วมีจิตเยือกเย็นมีอารมณ์เป็นสุขปัญญาก็เกิดปัญญาตัวตัดกิเลสเกิดขึ้น ตอนนี้อาการของจิต ขณะที่จิตทรงสมาธิหรือฌานสมาบัติในด้านท่านฌานโลกีโดยเฉพาะ กำลังวิปัสสนาญาณยังอ่อนอยู่ มีคุมปัญญามีแต่ปัญญายังอ่อนวิปัสสนาญาณคือปัญญา เวลานั้นกำลังสมาธิจะมีการคุมจิตนับแน่นมากรู้สึกหนักหน่วงมาก สมาธิทรงตัวหนักแล้วก็แน่น จะมีความรู้สึกว่าเราฮึบฮับในด้านสมาธิดีมาก มีการทรงตัวดีมากมีอารมณ์ดิ่งดีมากหนักมาก ต่อไปในเมื่อปัญญาเกิดขึ้น วิปัสสนาญาณคือปัญญา ความรู้สึกดีรู้สึกชั่วการตัดกิเลสเริ่มมีขึ้น อาการดิ่งอาการหนักของทางใจจะเริ่มคลายตัว ถ้าปัญญาเกิดมากจิตจะมีอารมณ์เบา เบามากความแนบแน่นสนิทอย่างอื่นอย่างก่อนๆไม่มี ทีนี้หลายหลายคนก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเสื่อมจากความดีเสียแล้วหรือแต่ความจริงไม่ใช่ ไอ้ตอนที่แน่นๆเป็นกำลังของฌานโลกีปัญญายังน้อยไป ก็ลงความกิเลสที่เราตัดเรายังไม่ได้ตัด เพียงแต่เพียงว่ากดคอกิเลสไว้ คล้ายๆกับว่าคนกดคอเสือ เสือมันยังไม่ตายก็ต้องใช้กำลังใจอย่างหนักคำว่าเสือในที่นี้ก็คือนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการคือข้อหนึ่งพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ประการที่สองความไม่พอใจ ประการที่สามความง่วงประการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านประการที่ห้าความสงสัย เจ้าห้าตัวนี้เป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง เพื่อจิตเราไม่เกิดปัญญาเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากวนใจปัญญาจะไม่เกิด นี่ตอนที่ปัญญาเกิด ตอนนั้นกิเลสทั้งห้าประการนั้นมันยังไม่ตาย เราก็ใช้กำลังฌานคือความแนบนิ่งของอารมณ์กดเข้าไว้จึงมีความแน่น ต่อมาเมื่อปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นปัญญาเริ่มเข้าตัดกิเลส การตัดกิเลสหมายความจิตเริ่มรู้ตามความเป็นจริง ว่าความพอใจในของสวยก็ดีความไม่พอใจของในความโกรธก็ดี ความง่วงก็ดีความฟุ้งซ่านก็ดีความสงสัยก็ดีอันนี้เป็นของไม่ดี เป็นกิเลสหยาบคือความเศร้าหมองของจิตอย่างหยาบที่ทำปัญญาถอยหลังคือเป็นการไร้ปัญญา ตอนนี้เราจะไม่หลงไหลในรูปเราจะไม่หลงไหลในเสียงเป็นต้น เพราะว่าการใช้ปัญญาเข้าไปตัดคิดว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีเป็นอนิจจังมีความไม่เที่ยง ไม่มีรูปประเภทไหนที่มีสภาพทรงตัว รูปคนก็ไม่ทรงตัว รูปสัตว์ก็ไม่ทรงตัวรูปวัตถุก็ไม่ทรงตัว ถ้าคนและสัตว์แก่ลงไปทุกวันวัตถุก็เก่าไปทุกวัน ในที่สุดของรูปก็พังหมดตอนนี้ปัญญาเกิดแล้ว จิตเริ่มคลายการเกาะในรูป เมื่อจิตเริ่มคลายเกาะในรูปอย่างนี้กำลังของสมาธิที่มันแนบแน่นมันยังแน่นอยู่แต่เกิดปัญญาอารมณ์เริ่มเบา คล้ายๆกับว่าเรากดคอเสือไว้ทีนี้มาฟันขาเสือ การตัดรูปเหมือนกับฟันขาเสือข้างหนึ่งตัดเบาๆตัดไม่ได้มากนักก็ตัดขาเสือก็เสือก็มีกำลังน้อยลง